เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Raft นั่นเองนะครับผมก็นะครับเกม Raft ตอนนี้เป็นเกมที่ออกจาก Early Access เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นเกมที่พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะไม่มีการอัปเดตใหญ่แล้วนะฮะก็จะเป็นอาจจะเป็นเพียงแค่อัปเดตเล็กๆน้อยๆตามเทศกาลหรือว่า fix bug เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมสรุปได้เลยว่าเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่พัฒนาจบเสร็จสิ้นแล้วสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ mod ภาษาไทยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ทีมงานเขา ได้ทำ mod ภาษาไทยมานะครับให้โหลดมาเล่นลง mod กันฟรีๆนะครับผมยังไงอย่าลืมเข้าไป support แล้วก็ donate กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง description ไว้ให้นะครับตามเว็บไซต์นะครับผมด้านล่างนะฮะเอาละครับตอนนี้เราไปเริ่มโลกใหม่กันได้เลยนะครับผม อ่าชื่อโลกคุณเป็นอนาล็อกแล้วกันเนาะอนาล็อกไป สร้างโลก เอาว่ะ นะครับแปลไทยโดยว่างๆก็หาเกมมาแปลนะฮะ <laughs> นะครับชื่อก็ตามนี้เลยน่ารักดีครับเรามาดูว่ากราฟิกที่ปรับเปลี่ยนไปเนี่ยมันสวยงามขึ้นมากแค่ไหน เอาละครับผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในแพสองคูณสองพร้อมกับปีเตอร์หนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนรักเหมือนเดิมนะครับปีเตอร์ ดูความเปลี่ยนแปลงด้านกราฟิกนะครับผู้ชม ผมมองว่ามัน อืมมันลื่นไหลแล้วก็สวยงาม เงาพระอาทิตย์กับ น้ำนี่ค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยทีเดียวฮะลื่นไหลด้วยนะครับ โอเคเลยแหละนะผมว่านะโอเคเลยจริงนะครับ เราจะต้องทำอะไรต่ออ่ะอย่างแรกนะครับต้องสร้างค้อนก่อนนะฮะค้อนนะครับแล้วก็เก็บทุกอย่างที่เก็บได้ทั้งหมดนะครับเราต้องการใช้ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะฮะ เราจำเป็นจะต้องเก็บทั้งหมดเลยนะฮะ เก็บนะครับ โอ้โหไม่ถึงอะเนี่ยตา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 ย อ่ะสร้างค้อนยังยังยังสร้างไม่ได้ยังสร้างไม่ได้ฮะตอนนี้เราจะต้อง ล่องแพไปในแพสองคูณสองของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับเจ้าปีเตอร์หนึ่งตัวนะครับผมปีเตอร์เพื่อนรักนะครับเพื่อนรักเพื่อนเดิมนะครับคนเก่าคนเดิมที่ไล่งับเราตลอดเวลา <laughs> ที่มีโอกาสนะครับพลาสติกสำคัญนะครับคุณผู้ชมจริงๆสำคัญทุกอย่างครับตอนนี้ <laughs> จะว่าไปแล้วนะครับ อ่ะเก็บมันทุกอย่างครับครับ เก็บเข้าไป ทรัพยากรทุกอย่างนั้น มีค่าต่อเรายิ่งนะครับโดยเฉพาะไม้นี่เราได้คอนมาแล้วนะครับก็เอาไว้ที่เลขสองนะครับ สิ่งต่างๆก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาไว้ในตัวนะครับ ตอนนี้เหมือนกับ เรานั้นท่องโลกอยู่ คนเดียวในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โอ้ถ้าเป็นความจริงนี่น่าจะแบบทรมานน่าดูนะคุณผู้ชม อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ร่วง โอ้โห ปีเตอร์อยู่ไหน ปีเตอร์ ปีเตอร์ไม่งาบเราแน่นอน งาบเราไม่ทัน เพราะว่าเราอะเร็วดันดังปลายสายฟ้าแลบนะครับ นี่ ปีเตอร์เพิ่งมา ไม่ได้แดก บอกเลย ปีเตอร์ นะ ตอนนี้เราต้องเร่งรีบทำขยายแพไปก่อนครับคุณผู้ชม เร่งรีบขยายแพให้ได้ เพื่อที่จะมีพื้นที่นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น สี่คูณสอง สี่คูณสาม โดยประมาณนะครับ ที่จะที่สำคัญจริงๆก็จะเป็นตัวของไม้กับพลาสติกนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการขยายนั่นเอง เอาว่ะ ตอนนี้เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บได้นะครับ ฉมวก จะบอกฉมวกตะขอนะฮะ ตะขอมันก็มีพังนะครับคุณผู้ชม ในแต่ว่าตะขอนั้นสร้างไม่ยากนะฮะ ใช้พลาสติกกับไม้อย่างละอันเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะคราฟเพิ่มได้แล้ว ในการขว้างไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราสามารถเก็บได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรอ นี่ฮะ แบบนี้นะครับ อาจจะต้องรอให้ เศษขยะเนี่ยมันลอยมาติดด้วยนั่นเองนะครับ ถังนี้เราเรารีบเลยเรารีบ แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะลอยมาตรงหน้าเรานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องการก่อน <laughs> นี่ครับ โอ้โห ขนาดนั้นเชียว อะไรจะแม่นขนาดนั้น ปาไปตรงกลางระหว่าง พลาส พลาสติกกับไม้เฉย อะไรวะเนี่ย อ่ะ เก็บนะครับ แล้วก็สร้างสร้างนะครับ เราจะต้องรีบอย่างแรกที่จะต้องทำในการเอาตัวรอดให้ได้นั่นก็คือ การหุงหาอาหารนั่นเองครับคุณผู้ชม ที่จำเป็นนะครับ ตกปลากับน้ำทะเลสะอาดนั่นเองนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ถังอันนี้เราถึงหรือไม่ ถึงแหละ โอ้ไม่ถึงคุณผู้ชมเสียดายจัง เราพลาดถังมากเยอะมากเลยนะ พูดถึง พูดถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ลืมเลย อีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ไวนะครับ ก็คือ เฮ้ย โอ้โห ครับผิด บ้าแล้ว ครับผิด ผมจะสร้างหอก โอ้โห ตาย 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 ถังลอย สวยครับ อย่างน้อยก็ยังได้ถังนี้ แล้วก็ได้อีกหนึ่งถัง คิดว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะแรงขึ้น <laughs> เออ ก็คิดไปเอง <coughs> ก็คิดไปเองนะครับ ว่าทำอย่างนั้นแล้วมันจะแรงขึ้น เออ ว่ามันจะไกลขึ้น ก็ไม่ ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมเลย ด้านหน้ามีเกาะหนึ่งเกาะนะครับ หอก โอเค เราเอาหอกไว้ที่เลขสามนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เจ้า ปีเตอร์ของเราเนี่ยมันหิวนะฮะ มันมันหิวมันไม่ได้มันไม่ได้กินเราเนี่ยมันก็จะมากินไม้แทนนะครับคุณผู้ชม เออเป็นซะอย่างนั้นไป ฮึบ อ่ารอเลยนี้รอผมรอเลยผมรอเลย ผมรอถังเลยถังถังนี้รู้สึกจะเป็นถังใหม่ไหมเนี่ย ถังเวอร์ชันใหม่ได้อะไร เศษเหล็กโอ้โหมาแล้วนี่ไงมันไม่ได้กินเราคุณผู้ชมมันกินไม้มันกินไม้แทนมันกินไม้แทน อ่ะ พลาสติกต้องการพลาสติกอย่างล้นหลามนะครับ ข้างหน้ามีถัง อยากลงไปเคาะเหล็กจัง เพราะว่าเราจำเป็นนะคุณผู้ชม เราจำเป็นจะต้องใช้เหล็กแล้วก็โคลนนะนี่ฮะโคลนทรายแต่ว่า ไม่รีบไม่รีบไม่เป็นไรไม่รีบครับไม่รีบ สวย โอเคครับเรามาสร้าง สิ่งดำรงชีวิตเราโอ้โหขาดพลาสติก เชือกด้วยพลาสติกด้วยเชือกนี่ก็จำเป็นอย่างอย่างมากอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เราก็ลากมาทีเดียวนะ ใจเย็นๆนิดนึงลากมาทีเดียวนะครับพลาสติกนี่ สำคัญนะครับสำคัญ เอาแก้วมาหนึ่งใบก่อนนะครับแก้วมาหนึ่งใบแล้ว หัวหอมเอาไว้กินได้นะครับทำให้สุกแล้วเราจะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นได้ค่าความหิวเอ้ยได้ค่าความอิ่มเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราทำให้สุกทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้จะเป็นแพสี่คูณสามนะครับ ต่อไปทำเครื่องกรองน้ำ ขาดพลาสติกกับไม้โอ้โห ของสำคัญทั้งนั้นของสำคัญทั้งนั้น ไม้ พลาสติก ถัง เก็บถังเยอะๆนะครับเก็บถังเยอะๆอ่ะสร้างได้แล้วนะครับ เอาวางไว้ช่วง ข้างในหน่อยเพราะว่าเจ้าปีเตอร์เนี่ยมันจะมันจะหม่ำ มันจะหม่ำมันจะ งาบ งาบแพเราจากด้านนอกนะครับจากด้านนอกเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเราจะต้องวางสิ่งของต่างๆเนี่ยเผื่อเอาไว้ด้านในนะครับเผื่อไว้ด้านใน ต่อไปก็เป็น ที่ปิ้งนะฮะเตาปิ้ง เตาปิ้งอเนกประสงค์สำหรับการปิ้งปลานะฮะแล้วก็มาสร้างคันเบ็ดด้วยอย่าลืมนะครับ โดยการใช้ หมดพอดีเชือก <coughs> เชือกหมดนะฮะเชือกหมด เก็บเชือกมาใหม่ นี่อันนี้ ใบปาล์มนะฮะเอามาทำเชือกนะครับ แล้วก็ไม้นะครับขาดไม้อย่างอย่างเหลือเชื่อเลยตอนนี้ขาดไม้ทั้งๆที่ไม้นี้น่าจะหาง่ายสุด ตะขอก็ใกล้ละนะครับ ตะขอนี่ใกล้ละ ใกล้พังนะ ใกล้ ใกล้ไปหวันก็ ตะขอนี่ใกล้ตุยเรียบร้อย อุ้ยจะล่วง จะล่วง เกือบล่วงเนี่ย เอาตะขอก่อนแล้วกันนะ เผื่อไว้นะครับ แล้วก็ เอ่อ คันเบ็ดตกปลา โอเค นะครับ ระหว่างนั้นเราก็ตกปลาไป เฮ้ย ข้างหน้าเห็น เห็นไหมคุณผู้ชม หางตา หางตาทางซ้าย น่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ แพล้าง แพล้างที่เหมือนจะมี เหมือนจะเคยมีคนอยู่ นี่ครับ ได้ปลามา เอามาปิ้งนะ ระหว่างนี้ก็กินน้ำไปด้วย เติมน้ำจืดแล้วกินไปเลย เฮ้ย ตก โอ้โห ตกแพ โอเค เอาพลาสติกซะหน่อย โอ้โห ไม่ทัน เราก็จะเก็บทรัพยากรไปก่อนครับผู้ชมครับตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวนะฮะ แพเราก็จะมีพื้นที่ ต่อไปอาจจะต้องสร้างโต๊ะคราฟนะครับ โต๊ะคราฟ โต๊ะวิจัยนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นโต๊ะวิจัย โอเค ใช้ไม้ถึง สิบสี่ สิบสี่ ชิ้นเลยนะ อืม อย่างเยอะ สี่ ครับ สี่ อ่า เราก็กิน กินน้ำก่อน ประทังชีวิต เฮ้ย โอ้โห ได้ยังไง ผ่านหน้าเราไปได้ยังไง เยอะแยะขนาดนี้ โอ้โห ตาย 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 ผ่านเราไปเฉย ของสำคัญทั้งนั้น ของสำคัญทั้งนั้น ข้างหน้ามีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าลมมันพาไปอะนะ ถ้าลมมันพาไปได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าลมมันพาเราไปไม่ได้ก็อาจจะต้องว่ายน้ำไปฮะ อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึง แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่า เพราะว่าเลือดน่ะมันรีเจนเร็วอยู่นะครับ เลือดมันรีเจนเร็วอยู่ เอือ พังไปแล้วตะขอหนึ่งอัน นะ โต๊ะวิจัย ปลา เอาเอาเมื่อกี้ไม่เก็บล่ะ เก็บก่อน เฮ้ย โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ เอาละครับ ตอนนี้เราจะกระโดดไปเพื่อที่จะไปเอา อุ๊ย โอ้โห โดนเจ้าปีเตอร์งับขา งับขาไปคุณผู้ชม โอ้โห ขาหักกันเลยทีเดียว ไม่ได้เลย ได้หิน เศษเหล็ก ไม้กระดาน สองอัน โอ้โห ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย จริงๆ <laughs> ไม่คุ้มเลย ปึ๊บ อ่า แป้วมา ถัง ไม้นี่ไปเอาบนเกาะก็ได้นะครับคุณผู้ชมถ้ามีขวานนะเอาขวานไปจามต้นไม้จะได้เป็นไม้มา โอ้โหยังไม่ยังไม่เยอะยังไม่ครบอีกเลย อีกสองอัน โอเค ไม่เป็นไรครับค่อยๆเก็บครับค่อยๆเก็บไป ตอนนี้เราก็ดื่มน้ำให้ ร่างกายนั้นไม่ขาดน้ำก่อนนะฮะ ช่วงกลางคืนนั้น น่าจะ มืดพอสมควรนะครับมืดเพราะอุ๊ยตกอีกแล้วตกอีกแล้ว ปีเตอร์นี่ก็จะกินเราอย่างเดียวนะไม่สนใจเลยทั้งนั้น โดนปีเตอร์ง่าไปสองทีแล้วทีหนึ่งหรือสองทีวะ <laughs> อ่ะกิน งำงำงำ อุ้ยถังนู้นอยากได้มากเลยอ่ะ ถึงมันน่ะ ถึงมันน่ะ ถึงไม่รู้รู้ไม่รู้ เออสวยโหมันมืดมากเลยกลางคืนคุณผู้ชม จนกว่าพระจันทร์จะขึ้น นะครับจนกว่าพระจันทร์จะขึ้น อ่ะไป เราไม่หวั่นเกรงใดๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้เราสร้างโต๊ะวิจัยได้แล้วโอเคครับเรามาวางโต๊ะวิจัยกัน วางไว้ข้างในหน่อยนะ จริงๆอาจจะต้องอาจจะต้องสร้าง เอ่อ สร้างไปอีกนิดนึงครับคุณผู้ชมครับสร้างอีกนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวเจ้าปีเตอร์เนี่ย มันหิวนะมันหิวแล้วมันก็จะมางาบโต๊ะวิจัยเราไปเราก็อุตส่าห์กว่าจะเก็บได้โอ้โหถึงพอดี ถึงพอดี สวยเลยสวยโลน โอเค ขาดอะไรอ่ะ ขาดไม้โอ้โหไม้นี่ขาดแคลนหนักเลยขาดแคลนหนักเลยฮะ อุ้ยโอ้โหข้างหน้ามีสองอันเลยเหรอ อย่างเฟี้ยวอุ้ยแมงกะพรุนเหรอเฮ้ยเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกือบเกือบคุณผู้ชมแมงกะพรุนอย่างสวย อย่างเท่เลยอ่ะ แล้วลงไปจับได้ไหมมันจะเป็นพิษไหม หืม เอ้ยอย่างโอ้โหอย่างเขาเรียกว่าพิศวงอ่ะแบบแบบว่า wonder wonder แบบพิศวงแต่สวยงาม แบบประมาณนั้นเลย โอเค อ่ะ ผมขอ ขอจัด ขอจัด ขอจัดใหม่หน่อย ขอจัดนิดนึง อ่ะ เก็บ เก็บมา โต๊ะวิจัยนะ โต๊ะวิจัย ให้อยู่ตรงนี้ โอเค น้ำ อยู่ข้างๆนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราค่อยไปจัด layout เรือกันใหม่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ ตอนเนี้ย เอาให้มันรอดก่อน ให้มันรอดจากจุด จุดที่จะต้องขวนขวายอะไรอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชม เราเอาของไปวิจัยแต่ก่อนอื่นเก็บถังก่อน เก็บถังก่อน แล้วก็ฟังเสียงไอ้เจ้าปีเตอร์ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมางาบเรือเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถึงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึงได้ไง เอา ถึงปะ เออ อย่างเฟี้ยว ข้างหน้าก็มีนะครับ ข้างหน้าก็มีอีก ข้างหน้าเอามาก่อนละกัน สวยครับ ผมอยากได้ไอ้ที่ดักขยะคุณผู้ชม ผมจำได้ว่ามันจะมีที่ดักขยะนะครับ แล้วก็มันจะช่วยเราได้เยอะมากๆ สำหรับการดักขยะ อ่ะมา เรามาวิจัยกันก่อน ใบไม้วิจัย อ่า มันฝรั่งไม่ได้ เชือกนะครับ เชือก โอเค ไม้นะครับ เอ่อ พลาสติก แล้วก็เศษเหล็ก เฮ้ย มาแล้วนี่ไง หนึ่ง สอง ปีเตอร์ ปีเตอร์ ดีนะ ปีเตอร์ไม่ ไม่งาบที่จุดเดิม ไม่งั้นนะพังไปแล้ว เอาละครับคุณผู้ชม คลื่นลม คลื่นลมเริ่มแรง เริ่มแรงๆแบบนี้ ชักจะยังไงยังไง ชักจะยังไงยังไงแล้ว วิ ได้สถานีวิทยุตัวรับสัญญาณคุณผู้ชมครับ อ่ะ มาเรามาวิจัยต่อ พลาสติก วิจัยแล้วเนาะ เศษเหล็ก วิจัยแล้วนะ อ่า หิน หิน โอเค แล้วก็เรียนรู้ให้หมดเลยนะครับ เอ่อ อันนี้ขาดตะปู โอเค ตะปูเราทำได้แล้วนี่ ตะปู อันนี้ ครับ นะครับ เราก็เอาตะปูไป ไหนตะปู นี่ อ่ะ ตะปู ปึ๊บ โอเค เพียบเลย อ่ะ หลักๆเราจะเรียนอยู่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็รีบ เราจะเป็นจะต้องรีบสร้างไอตัวดักขยะให้ได้ครับ ตัวดักขยะให้ได้เร็วที่สุด โอ้โห ไม่ถึงเสียดายจัง ตะข่ายดักขยะนะฮะ รีบสร้างให้ไว ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยการ อันไหน อันนี้ อ่ะ ไม้ เชือก อันนี้ค้าไปเลย ค้าไปเลยต้องใช้ตะปูด้วยนะครับ ที่เหลือเก็บไม้ พอเราสร้างได้เต็มหน้า เต็มหน้าแพเราแล้วเนี่ย เราจะมีความสุขในการฟาร์มเยอะมาก คุณผู้ชม ผมบอกเลย แบบเยอะฝุดๆ มันช่วยเราได้เยอะมาก สวย ตอนนี้ได้ <laughs> ได้อะไรไปเนี่ย อืม เสาอากาศ เสาอากาศ เอามาทำอะไรก่อน ตอนนี้กำลังเหมือนกำลังจะหิวนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตกปลา หลังจากที่เก็บถังนี้ อ่ะ ตกปลากัน เพราะว่าถังนี้ผมน่าจะเก็บ เอื้อมเก็บได้นะครับ เอื้อมเก็บได้ โอเค สวย เอาไปเผา เอา ไอ้นั่นไปเผาก่อน เออ หัวหอม หัวหอมเผา เป็นไง เมนูใหม่ ใหม่ไหมไม่รู้ เชือก โอเค เหลือแต่ เอาล่วง เอา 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 ปีเตอร์แดกกูอีกแล้ว เออ มันล่วงง่ายไงคุณผู้ชม ผมจะอาจจะต้องทำรั้วแล้ว <laughs> แม่ ล่วงง่ายล่วงดีจริงๆ ตรงนั้นมีเกาะ รู้สึกจะเป็นเกาะใหญ่ด้วยนะ แต่ยังไปไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าผมยังไม่มีใบเรือนะ เอ่อ ถ้ามันไม่มีใบเรือเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะบังคับทิศทางของเรือได้ครับ เรือพาไปไหน เอ้ย ทิศทางของแพได้ แพพาไปไหนเราก็ต้องไปตามนั้น แล้วจุดไฟยังไงฝนตก หึ ความสมจริง เป็นไง เกมนี้ความสมจริงเป็นไงฮะ ไม่ต้องพูดถึง สมจริงฝุดๆ <laughs> เออ ให้ตายเหอะ นั่งสองหนังสือไม่เปียกนะ ดี เอามา เรามาสร้างอันนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง เก็บก่อน นี่ฮะ อาจจะต้องทำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าปีเตอร์เนี่ยมันมางาบตะข่ายเรานะฮะ เราต้องทำกันเอาไว้ ตอนนี้ขาดไม้อีกแล้ว ขอกินน้ำก่อน ถ้าเรามีตัวดัก ดักขยะที่เป็นตะข่ายอย่างเงี้ยเยอะๆนะฮะ เราจะฟาร์มขยะได้แบบว่าโอ้โห เบอร์เริ่มหึ่ม <laughs> บอกเลยว่าเบอร์เริ่มหึ่ม โอเค แต่ว่าตัวดักขยะนี่มันก็ไม่ได้ทำยากนะฮะ ไม่ได้ทำยาก สามารถทำได้เรื่อยๆด้วย กินก่อน อ่า กินให้หมด กินให้หมด ปลา เดี๋ยวเราเอาเอาปลามาปิ้งนะ ระหว่างนั้นเราก็โยนเบ็ดไป เก็บปลา โอ้โห อยากได้กล่องนู้น เฮ้ย โอ้โห หนึ่ง ยังไง ปีเตอร์ ปีเตอร์ลูกจะหิวไง ลูกจะหิว เก็บ โอเค แล้วก็ไปเอากล่องนี้ ไม่พลาดอย่างแน่นอน ผมบอกเลย ไม่มีพลาด สวย เอาอีก แล้วก็มาดักเราตรงนี้สักนิดนึง เอาล่ะ ตอนนี้คลื่นลมทะเลเริ่มสงบคุณผู้ชม น้ำนิ่งจะไหลลึก เอาว่ะ มายังไงก่อน อ่ะครับไป นี่ครับ เราอาจจะต้องวาง เอ่อ สลับ สลับฟันปลาไปก่อนนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะกระจาย กระจายความเสี่ยงนะฮะ กระจายความเสี่ยง และแล้วตะปูก็จะหมด ต้องหาเศษเหล็กจากกล่อง เศษเหล็กจะ drop จากกล่องนั้นนะคุณผู้ชม กล่อง กล่องเหลี่ยมนะ กล่องเหลี่ยมๆ ไอ้ถังกลมๆมันไม่ drop เศษเหล็กคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โห ล่วงแล้ว ปีเตอร์จะกิน โอ้โห ผมโดนปีเตอร์กินไปสามแผลแล้วคุณผู้ชม หน้านี่มืดเลย ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเลยปีเตอร์ เดี๋ยวเรารู้กันนะ โอเคป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรารู้กัน เราฝากไว้ก่อน จริงๆ โมโห เราโมโหนายมากเลย นะ ขอกินน้ำแป๊บ งำงำงำ เอาวะ แล้วก็เติมน้ำเค็มมาใส่ ซิง เนี่ยเนี่ย ถังนี้คุณผู้ชม ถังนี้ ถังเนี้ยมันให้เศษเหล็กนะครับ เราจะเอามาทำตะปู เราจะมาทำตะปู สวย นะ ไอ้ยะ ไง ได้เรื่อยๆ อย่างเงี้ยได้ทั้งวัน ทั้งวันก็ยังไหว ไง คุ้ม ลากทีเดียวคุ้ม ได้ไหมเศษเหล็ก นี่ไง ไหม เราก็เอามาทำตะปู อ้าว ยัง ยังครับ ยัง ยังไม่ครบ ไอ้ถังมันก็ได้นะ ตะปูอะ แต่ผมคิดว่ามันได้น้อยกว่า มั้ง มั้งนะ เฮ้ย ปลากระเบน ไม่เคยเห็น โอ้โห ภาคนี้มีอะไรใหม่ๆเพียบเลยคุณผู้ชม ทั้งปลากระเบน ทั้งแมงกะพรุน จะมีปลาวาฬไหมเนี่ย น่าสนใจ นะครับ น่าสนใจ ผมอาจจะต้องขยายพื้นที่ของแพออกไปนะ เพื่อที่จะสร้างอะไรนะ <laughs> สร้างไอ้ตะข่ายดักให้เยอะขึ้นนะครับ ให้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเก็บพลาสติก เยอะหน่อย ตกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ อะไรครับ อะไรครับ ปีเตอร์ เห็นแบบๆนะ ปีเตอร์นะ ไม่ได้เลยนะ ได้กลิ่นคาวเลือดหน่อยนะ เก็บครับ เก็บ พลาสติก อ่า อ่า ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องสร้างไอ้นี่รัวๆเลยคุณผู้ชม นะฮะ สร้างที่ดักขยะรัวๆนะครับ รัวๆเลย บอกเลย เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา วิ่งหาบางทีนะฮะ บางที นี่ มันก็จะมีบ้างฮะที่มันหลุดมา แต่ว่าเราก็สามารถที่จะวิ่งไปเก็บได้นะฮะ เฮ้ย ปลากระเบนมันก็ มันก็วิ่งมาครับ มันก็มากับเราเหรอ เอาแล้ว ปีเตอร์ไม่แดกมึงเหรอปลากระเบน เออ โคตร โคตรไม่ make sense หรือว่าฉลามมันไม่กินปลากระเบน ใครทราบบอกทีฮะ ใครทราบ ปึ๊บ ว่าจะต้องสร้างไอ้ที่ดักปลาเนี่ยสักห้าอันก่อนนะฮะ สักห้าอันก่อน อ่า ห้า ห้าหรือสิบดีวะ ห้าแล้วกันเนาะ เออ ได้แล้วอีกอันหนึ่ง นะครับ หมดพอดีด้วย อืม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหาไม้ก่อนหาไม้ อยากได้ถัง อยากได้ถัง เยอะๆ นี่ไงคุณผู้ชม ปลากระเบนมันก็มากับเราตลอดเลยนะ แล้ว ไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันก็มากับเราตลอดเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็เลยยังไม่รู้ว่าสรุปแล้ว <laughs> มัน มันไม่กินกันเหรอ หึ มันโอเคกันใช่ไหม เนี่ยผู้ชมผมคงจะต้องสร้างแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เฮ้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว หนึ่ง โดน โดน เดี๋ยวก่อนนะ รอตายก่อนนะ รอตายก่อน ทำไมมึงไม่ไปกินปลากระเบนวะ โอ้โห มึงกินปลากระเบนป่านนี้มึงก็อิ่มแล้วปีเตอร์ มึงไม่ได้กินกูหรอก จริงๆ นก ผมมีสัตว์เยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ นกปลากระเบน แล้วก็ปีเตอร์หนึ่งตัวนะครับ หิวแล้วเนี่ย หิวแล้วเนี่ย อ่ะ กินนี่ก่อน ระหว่างนั้น แล้วก็เอาปลาไปปิ้งให้หน่อยนะครับ แล้วก็กิน แล้วก็กินน้ำ กินน้ำนะครับ เติม เติมใส่ด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งไปเก็บไม้ <laughs> ถังต่างๆ เฮ้ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ งานเข้าตะปูหมด ตะปูหมดนี่ต้องทำยังไง อืม ตะปูหมด ไม้มีตะปูหมด ถ้าไม้มีตะปูหมดนี่ต้องหวังพึ่ง ไอ ถังส้ม ไม่ใช่ถังส้ม ไอถังเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะครับ ถังเหลี่ยม เพราะว่าถังเหลี่ยมนั้นให้ ให้ตะปู ไอ้ให้แผ่นเหล็ก แล้วก็แผ่นเหล็กปกติมันจะอยู่บนเกาะคุณผู้ชม นะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้แพมันลอยไป ให้มันทำหน้าที่ของมันไปนะครับ เราก็มีหน้าที่เดินเก็บสำหรับ ขยะที่มันหลุด หลุด มาระหว่างช่องนะ ระหว่างช่อง เก็บไป แล้วก็สร้างไปตรงนี้นะ สร้างไป อ่า ขยายเราก็ขยายไง ขยายพื้นที่ พื้นที่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ เนี่ยเนี่ยปลากระเบนมันก็อยู่กับเราเนี่ย ทำไมไอ้ปีเตอร์มันไม่กินปลากระเบนวะ ได้ไง โคตรสองมาตรฐานเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้ ไอ้นี่มันก็มี คุณผู้ชม ไอ้ถังกลมมันก็มี โอ้ ถังกลมมันก็มีเศษเหล็กนะครับ ก็แสดงว่าเอา เอาหมดทั้งสองถังนะ ได้หมด อ่ะ นี่ก็คราฟไป แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็นะครับ part นี้ก็คงจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วเดี๋ยว part หน้านะครับ เรามาขยายเรือกันอีก แล้วก็ทำ ตะข่ายให้มันเต็มตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะ มีความสุขในการฟาร์มนะ เราจะได้ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เพราะว่า เท่านี้มันก็สามารถที่จะทำให้เราอยู่กับ แบบได้ ได้แบบไม่ ไม่ ไม่ขาดสายอ่ะ สร้าง สร้างได้แบบไม่ขาดสายอ่ะคุณผู้ชมนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม